สวัสดีครับพบกับช่อง ToyTrick นะครับคลิปนี้นะครับมีตัวนี้มาให้ดูนะครับเป็นงานของเล่น Transformer นะครับเป็นตัว Megatron นะครับตัวนี้นะครับรหัส BS 02 นะครับ Alloy Version นะครับ Skybreaker นะครับตัวนี้ไม่ได้เขียนนะครับที่กล่องนะครับว่าเป็นของค่ายอะไรนะแต่ว่าก็เป็นที่รู้กันนะครับในวงการว่าเป็นฝีมือการทำของค่าย บี เอ็ม บี นะครับหรือว่า blackmamba เดิมนะฮะตัวนี้เป็นตัวที่เขา KO มาจากตัว Uniquetoys นะครับ UTR 03 ผมเคยมีนะครับแต่พอมีข่าวตัวนี้ออกไปปุ๊บนะครับผมขายตัวนั้นทิ้งเลย <laughs> ผมมาเก็บตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับเปิดกล่องมานะครับจะมีคู่มือแปลงร่างมาให้หนึ่งเล่มนะครับแบบนี้นะครับนี่นะฮะเปิดในเล่มคู่มือนะครับก็จะมีเป็น step นะครับในการแปลงร่างนะครับก็จะมีเป็น เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ นะครับก็เยอะเหมือนกันนะดูแล้วเนี่ยหลาย step เหมือนกันกว่าจะแปลงร่างได้นะครับก็ ดูด้านสุดท้ายเลยนะครับ หกสิบสาม step นะครับแปลงร่างเป็นเครื่องบินนะครับนี่เปิดถาดมานะครับก็จะมีเป็นตัว Megatron นะครับนอนอยู่ในถาดพลาสติกใสนะครับก็จะมีของมาให้มีอ่าเป็นดาบนะครับเป็นหน้าเปลี่ยนนะครับแล้วก็จะมีเป็นปืนนะครับแล้วก็จะมีเป็นโล่นะครับนี่มาดูอุปกรณ์ที่ให้มานะครับอ่ะดูโล่กันก่อนนะครับโล่เนี่ยนะฮะเป็นชิ้นพลาสติก เอ บี เอส เลยนะครับ นี่นะครับเสียงเป็นแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้เปราะไม่ได้อะไรนะนะครับก็คือมีความแข็งพอสมควรเลยแต่ว่ามันจะบางหน่อยนะครับน้ำหนักจะแทบจะไม่ค่อยมีนะครับส่วนหนึ่งที่น้ำหนักมันน้อยเนี่ยมันเป็นข้อดีนะเพราะว่าเวลาเราไปติดอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะไม่ไปถ่วงน้ำหนักข้อต่อนะครับน้ำไอ้พวกข้อต่อหุ่นไม่ต้องรับภาระเยอะนะครับก็ดีส่วนหนึ่งแต่ว่าข้างหลังเนี่ย detail มันน้อยไปหน่อยถ้าสมมติติดเงี้ยไม่เห็น detail ข้างหลังนะตรงนี้นะครับแต่ว่าพอไปแบบสะพายสมมุติจะติดแบบสะพายอย่างงี้ซึ่งมันสะพายได้นะมันจะเห็นไหมมันจะโล่งๆหน่อยนะครับตรงงานจะมีตำหนิมานะครับนิดๆหน่อยๆเป็นรอยสิวนะครับรอยสิวรอยอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นตรงนี้นะครับตำหนินิดนึงเหมือนเป็นติ่งพลาสติกนะครับผมเรียกติ่งพลาสติกแล้วกันข้างหลังจะไม่ค่อยเรียบนะครับไม่ค่อยเก็บงานมาแต่ข้างหน้าก็พอดูได้จะมีตำหนิบ้างนะครับแล้วก็จะมีเป็นทำสีทองมานะครับสีทองที่มันไม่ใช่ทองวิ้งนะมันเป็นทองค่าทองมาตรงนี้เห็นไหมเนี่ยนี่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 ทำสีมานะครับตัวชิ้นงานเนี่ยนะครับเป็นฉีดสีเข้าไปในเนื้อพลาสติกเลยเพราะว่าสีทั้งหน้าข้างหลังเหมือนกันนะครับแต่ว่าข้างหลังความเนียบจะไม่เท่าข้างหน้าข้างหน้าจะดูเรียบเนียนกว่านะครับในส่วนของโล่นะฮะในส่วนของดาบนะครับดาบเนี่ยนะครับของตัว KO ตัวนี้นะครับขนาดของดาบจะเล็กกว่าตัว UTR 03 นะฮะแล้วก็ตัว UTR 03 เนี่ยเขาจะมีลายมาด้วยนะครับเป็นลายคาดสีทองมานะครับแต่ว่าตัวนี้จะไม่มีนะครับดาบจะสั้นกว่านะครับตัวนี้ดาบจะสั้นกว่านะครับแต่ว่าขนาดก็จะเท่า ฝ่ามือผมอะนะครับประมาณนี้นะครับนี่นะครับตัวชิ้นงานก็ไม่ได้เป็นพลาสติกที่แข็งจนดัดงอไม่ได้นะมันก็มีความดัดงอได้นะครับแต่ว่า มันก็มาผมว่ามันโล่งไปนิดนึงในส่วนของตัวดาบเนี่ยนะครับ มันก็คือชิ้นพลาสติกที่มี detail นั่นแหละนะครับ ใครมีฝีมือทางด้าน paint ก็ลองไป paint ดูนะครับ ก็จะมีเป็นรอยรอยตำหนิบ้าง ผมว่ามันน่าจะมีตำหนิทุกชิ้นนะครับ หมายถึงแบบมีรอยถลอกรอยอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะ ตามคุณภาพ คิว ซี งานจีนนะครับ อย่าไปซีเรียสมากนะครับ มันเป็นของจีนที่ราคาค่อนข้างถูก อันนี้เป็นชิ้น part ที่สามารถถอดเปลี่ยนสลับกันหน้าเดิมที่เขาให้มาได้นะครับ ก็เป็นหน้าแบบแยกเขี้ยวนะครับ คล้ายๆยักษ์เลย จะมีคาดสีแดงมานิดนึงนะครับ ถอดเข้าถอดออกได้นะครับนี่นะครับ มันจะมีช่องสำหรับล็อกนะครับ ก็ถอดเข้าถอดออกสลับกันหน้าเดิมได้นะครับ ของตัวของตัว UTR ศูนย์ สาม เนี่ยมันจะใช้แบบดึงหัวขึ้นนะครับ แล้วก็หมุนสลับเอานะครับ แต่ว่าตัวนี้มันใช้ถอดเปลี่ยนเอา เพราะว่ามันมีระบบไฟเข้ามาเขาต้องโมนิดนึงนะครับ โมระบบเปลี่ยนหน้านิดนึงนะฮะสำหรับตัวนี้นะฮะ อันนี้เป็น part ปืนนะครับ ก็เป็นพลาสติกธรรมดานะครับ แต่ก็มีการทำสีเป็นสีคาดทองมาเพิ่ม detail นะฮะนี่แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นชิ้นเป็นโซ่นะครับ เป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆชิ้นอลลอยนะครับเนี่ยนะครับ เป็นเหล็กเป็นอลลอยแล้วแต่นะครับ สามารถติดที่ตัวแขนของตัว Megatron ได้นะครับนี่นะครับ ล็อกเข้าไปที่หัวไหล่ตรงชิ้นนี้นะฮะตรงนี้เป็นเดือยสำหรับล็อกติดที่ท่อนแขนนะฮะไม่ให้มันหลุดนะครับ ก็มีอย่างนี้นะครับขยับได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นรังถ่านนะครับ ใช้ถ่านเป็น แอล อาร์ สี่สิบเอ็ด นะครับสองก้อนนะครับนี่แบบนี้นะฮะก็เวลาถ่านหมดก็เปลี่ยนที่ตรงนี้นะครับ ปิดเข้าไปนะครับ แล้วก็เปิดไฟตรงนี้นะครับ ระบบไฟเนี่ยจะต่างจากตัว UTR ศูนย์ สาม เลยนะครับ ของตัว BS ศูนย์ สอง ตัวนี้นะครับ แค่เปิดปิดนะครับ แค่นี้ได้แค่นี้ไม่มีระบบลูกเล่นอะไร แต่ว่าถ้าเป็น UTR ศูนย์ สาม เนี่ยนะครับ กดเนี่ยมันจะมีจังหวะกระพริบยิงกระพริบกระพริบกระพริบมีเป็นจังหวะนะครับ ลองไปดูคลิปรีวิว UTR ศูนย์ สาม ที่ผมเคยทำไว้นะครับ ระบบไฟมันจะต่างกันอยู่นะฮะนี่ มาดู detail ตัวหุ่นกันนะครับนี่นะฮะตัวหุ่นตัวใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ ถือว่าเป็นหุ่นยนต์ตัวใหญ่นะครับนี่นะครับด้านข้างนะครับ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับนี่นะฮะก็ในส่วนของตัวนี้เนี่ยนะครับมีการทำสีนะครับที่ต่างจากตัว UTR ศูนย์ สาม เลยนะครับตัว ศูนย์ สาม เนี่ยนะครับเขาจะเป็นออกสีเป็นแบบพลาสติกอมเขียวๆหน่อยนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับจะออกเป็นสีแบบออกแบบเหล็กๆหน่อยนะครับเป็นสีพลาสติกที่ออกแบบเหล็กๆเงาๆหน่อยนะครับมันดูดูสวยดีอ่ะผมรู้สึกว่าตัวนี้สีมันสวยกว่าตัว UTR ศูนย์ สาม เยอะเลยนะครับในเรื่องของสีสันเนี่ยผมให้ผ่านเลยนะครับสีมันดูดีกว่านะครับไม่ต้องทำสีก็เล่นได้ตั้งโชว์ได้หล่อๆแล้วและตัวมันใหญ่ด้วยและ detail ดีด้วยนะฮะมาดู detail ใกล้ๆกันนะครับนี่นะครับเป็นแบบนี้นะฮะก็ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันมีการ up detail จากตัว original ด้วยนะครับมันจะมีการเพิ่ม detail ลวดลายต่างๆนะครับดู detail ในส่วนหัวกันก่อนนะครับส่วนหัวเนี่ยนะครับมีการลงสีมีการ up detail เยอะเลยนะครับแล้วก็มีระบบไฟด้วยนะครับนี่นะครับระบบไฟเนี่ยเปิดอย่างนี้นะครับมันจะมีสวิตช์อยู่ข้างหลังนี้นะครับแล้วก็กดสวิตช์เข้าไปนะครับปึ๊ดนี่ นะครับสวยนะนะครับผมรู้สึกว่าไฟเนี่ยนะครับมันรับกับพวกผิวของตัวชิ้นงานด้วยชิ้นงานตัวนี้มันเป็นพลาสติกที่ออกดูแบบเงาเงาดูมีความเป็นเหล็กนิดนึงนะครับแล้วมันสะท้อนกับไฟเนี่ยมันดูแบบมันดูเจ๋งอะนะครับมันไม่ได้ดูแบบเหมือนตลกงาน เค โอ บางตัวเนี่ยติดไฟแล้วเปิดไฟแล้วแบบตาตลกมากแต่ตัวนี้ลงตัวเลยนะครับสวยเลยนะครับตัวนี้เนี่ยมันมีระบบไฟใช่ไหมมันใส่ไฟตรงนี้นะครับเปิดหัวขึ้นมานะครับระบบยึดหัวเนี่ยยึดฝาปิดหัวเนี่ยนะครับมันเป็นระบบแม่เหล็กนะครับมันจะมีเป็นแม่เหล็ก อยู่สามจุดนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็ใส่ถ่านเป็นเบอร์ แอล อาร์ สี่หนึ่ง นะครับก็ปิดเข้าไปอย่างนี้นะครับนี่นะครับในส่วนของระบบไฟนะครับในส่วนของชิ้น part ที่สามารถเปลี่ยนได้เนี่ยนะครับตรงหัวเนี่ยนะฮะผมแนะนำนะครับให้ถอดชิ้นหัวออกมาก่อนนะครับแล้วค่อยเปลี่ยนถ้าเกิดยังถอดตอนที่มันยังติดอยู่อยู่อย่างเงี้ยนะครับมันไม่มีพื้นที่ให้เราจับนะครับมันค่อนข้างยากนะครับถอดออกมาเลยนะครับไม่ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับถอดออกมาอย่างนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็ดึงตรงนี้ออกมานะครับมันจะมีพื้นที่ในการจับชิ้นส่วนมากกว่านะครับถ้าเกิดเราถอดทั้งทั้งที่ยังติดอยู่ที่ตัวเนี่ยนะครับบอกเลยว่าถอดยากนะครับนี่นะครับนี่อย่างนี้นะครับแล้วก็ติดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับถอดเข้าถอดออกไม่เป็นไรครับหัวเนี่ยนะฮะนี่ไม่ได้จอยไม่ได้เป็นจอยที่บอบบางอะไรนะครับมาดูในชิ้นกอไหล่กันนะครับกอไหล่เนี่ยสามารถเปิดได้แบบนี้นะครับขยับหลบตรงชิ้นแขนได้นะครับนี่นะครับได้ทั้งสองข้างนะนะครับนี่แบบนี้นะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยจะเห็นเป็นรอยของพลาสติกอยู่นะครับนี่นะครับดีว่ามันอยู่ข้างในไม่ได้อยู่ข้างนอกนะฮะทั้งทางฝั่งนี้จะมีเป็นสปริงสำหรับเด้งๆหน่อยนี่นะครับเป็นแบบนี้นะครับทางไหล่ซ้ายนะครับแล้วก็ผมตั้งข้อสังเกตนิดนึงนะครับในไหล่ข้างขวานะครับ ชิ้นนี้นะครับนี่นะครับมันจะเป็นจุดแบบนี้นะครับเป็นรอยของพลาสติกนะครับเท่าที่ดูรีวิวเมืองนอกนะครับใน YouTube ช่องเมืองนอกเนี่ยหรือว่าเป็นรีวิวตามกลุ่มนะครับที่เขาถ่ายรูปมาจุดนี้จะเป็นกันทุกตัวนะครับแล้วแต่แล้วแต่ว่ามันเป็นมากเป็นน้อยนะครับตรงจุดนี้นะครับส่วนของผมเนี่ยนอกจากจุดนี้ก็จะมีเป็นรอยนิดนึงนะครับรอยชิ้นงานที่มันไม่เรียบร้อยนะครับเราสามารถเอาตัวเอ่อเป็นตัวตะไบนะครับตะไบแก้วนี่นะครับที่พวกต่อกันพาเขาต่อกันเนี่ยนะครับมาตะไบให้มันเรียบได้นะนะครับอันนี้ซื้อ Shopee นะครับรู้สึกจะประมาณยี่สิบห้าบาทนะครับก็เอามาตะไบนะครับตะไบเนี่ยลบรอยพวกนี้นะครับมันลบได้นะจะเห็นเป็นรอยอยู่งี้นะครับแต่ว่าตรงนี้ต้องใช้อย่างอื่นทำนะนะครับใช้ตะไบทำไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในร่องนะครับแต่ว่าเป็นทุกตัวนะครับใครเป็นอาการนี้ไม่ต้องซีเรียสครับเขาเป็นทุกตัวเลยในล็อตการผลิตนี้นะฮะในส่วนของแขนนะครับสามารถขยับได้แบบนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็เป็นเฟืองด้วยนะนะครับนี่ นะครับแล้วก็หมุนได้แบบนี้นะครับแล้วก็งอแขนได้ประมาณนึงนะครับนี่เป็นเฟืองเหมือนกันนะครับการงอแขนนะฮะนี่ นะครับนี่แขนงอได้ลักษณะนี้นะฮะ ในชิ้นส่วนมือนะครับสามารถหมุนได้แบบนี้นะครับแล้วก็สามารถขยับได้ทุกนิ้วเลยนะครับแยกจากกันเลยนะครับห้านิ้วนะครับโป้งชี้กลางนางก้อยแยกจากกันได้เลยนะครับนิ้วโป้งก็ขยับได้งอได้นะครับก็นิ้วของตัว UTR ศูนย์ สาม เนี่ยเขาจะขยับเป็นแพรมาอย่างนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับสามารถขยับแยกกันได้เลยนะครับอิสระแต่ละนิ้วเลยนะครับก็ทำท่าประจำที่ผมชอบทำได้นะครับถือว่าเป็นตัวที่ผ่านแล้วในเรื่องของการขยับนิ้วนะครับอะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่าการประกอบเนี่ยยังเห็น ความไม่เรียบร้อยของการประกอบอยู่นะครับเนี่ยนะครับมันจะเห็นเป็นรอยแยกของตัวชิ้นงานที่มันประกบเป็นชิ้นมืออยู่เห็นไหมเป็นรอยแยกนะครับนี่ประมาณนี้นะครับในส่วนของการขยับเนี่ยนะครับตรงช่วงขานะครับให้ระวังชิ้นนี้ด้วยนะครับเวลาจัดท่าเล่นเนี่ยนะครับหรือว่าเวลาหมุนเอวนะครับมันจะติดชิ้นนี้ชิ้นนี้มันจะคอยเด้งขึ้นมาอยู่เรื่อยนะครับบางทีเราแบบขยับไม่ได้ระวังมันอาจจะไปเกี่ยวกันขัดกันนะฮะแล้วมันหักนะครับชิ้นขาเนี่ยมันเป็นเฟืองนะครับเนี่ยขยับดูได้ยินเสียงไหมนะครับด้านข้างก็เป็นเฟืองแต่ต้องระวังนะครับต้องคอยระวังด้วยนะครับเนี่ยนะฮะข้างหลังเนี่ยนะครับเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับเนี่ยผมผมชอบลักษณะงานแบบนี้มากกว่านะครับที่เป็น เอ บี เอส เนี่ยถ้าเกิดเป็นหุ่นนะนะครับด้านหน้าเนี่ยมันทำมาเป็นยางผมรู้สึกจับดูแล้วมันแบบยังไงไม่รู้ไม่ค่อยชอบนะฮะแต่ก็มีการขยับได้ประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าควรจะระวังนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยขยับได้ประมาณนี้นะครับแต่ว่ายกขาสูงไม่ได้ต่อให้เป็น พี วี ซี มาก็เหอะนะครับก็ยังขยับได้ไม่เยอะอยู่ดีนะครับในการแบบยกขาขึ้นไปเยอะๆเนี่ยนะครับเนี่ย เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ยกได้แค่นี้เองนี่ ในส่วนของเท้าเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยตอนผมรีวิวตัว UTR 03 เนี่ยนะครับก็มีคนมาบอกว่าเฮ้ยพี่ตัวนี้ทำไมมันยืนยากผมก็ยืนยากเหรอของผมไม่ไม่ยากเลยนะคือจัดท่าอะไรแล้วมันยืนได้ง่ายมากเลยคือไม่ได้มีอาการยืนยากตัวนี้ก็ยืนได้ง่ายเหมือนกันนะครับรากฐานดีต่อให้มันตัวมันสูงเพียวๆแบบเนี้ยนะครับมันก็ยืนได้ปกตินะครับไม่ได้มีอาการยืนยากหรือว่ามีอะไรแบบพร้อมจะเซหรืออะไรเลยนะครับตัวนี้ balance ดียืนง่ายมากนะครับผมลองเอาอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่เขามีมาให้นะครับมาติดที่ตัวหุ่นทั้งหมดเลยนะครับโล่ดาบปืนนะครับลองเขย่าดูนะครับอย่างนี้ดูก็ได้ไม่ต้องเขย่าหรอกแรงไปนะครับมันก็ไม่ได้มีอาการหลุดร่วงหรืออะไรนะนะครับดาบก็ยังถือได้ปกติไม่มีอาการหลุดหรือว่าหลวมอะไรเลยนะครับผมถือว่ามันเป็นหุ่นที่ดีนะนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ที่ให้มาติดได้จริงนะครับเล่นได้ทุกอย่างเลยนะครับใช้ได้นะครับตัวนี้นะฮะนี่ทีนี้นะครับผมวัดส่วนสูงให้ดูนะครับว่าตัวนี้ส่วนสูงอยู่ที่เท่าไหร่นะครับความสูงตัวนี้นะครับอยู่ที่ สามสิบสองเซนได้นะครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ผมลองยืนเทียบกันนะครับให้ดูนะฮะเป็นตัว ที ดับเบิลยู เอฟ ศูนย์หนึ่ง นะครับลองยืนเทียบกันนะครับสเกลตามหนังจริงๆเนี่ยนะครับ Optimus เนี่ยจะเตี้ยกว่า Megatron นิดนึงนะครับแต่ว่าในท้องตลาดตอนนี้นะครับที่เป็นหุ่นประมาณนี้นะครับมันก็จะมีเป็นตัว ที ดับเบิลยู เอฟ ศูนย์หนึ่ง ตัวหนึ่งนะครับที่มันพอจะยืนแบบเนียนๆกันได้แล้วก็จะมีเป็นตัว UTR ศูนย์สอง นะครับที่ยืนเนียนกันได้นะครับก็เอาจริงๆเนี่ยตอนนี้นะครับมันมีรูปหลุดออกมานะครับเขาว่ามันเป็นตัว UTR ศูนย์สอง KO นะครับซึ่งยังไม่รู้เหมือนกันว่าค่ายไหนทำนะครับยังไม่มีข่าวที่แน่ชัดออกมาแต่ว่าถ้าเกิดไม่รีบก็รอตัวนั้นก็ได้นะครับผมก็รออยู่นะครับเพราะว่าถ้ามันตัวนั้นออกมาเนี่ยมันจะเป็นคู่ที่ยืนกันลงตัวมากนะครับก็ใจเย็นนิดหนึ่งนะครับรอข่าวที่ชัวร์ๆดีกว่าอันนี้ผมลองเทียบกับตัว แอล เอส ศูนย์สาม เอฟ ให้ดูนะครับนี่นะครับความสูงนะครับอันนี้ผมเทียบกับตัว เอ็ม พี พี สิบ เวยเจียงให้ดูนะครับอันนี้ลองยืนเทียบตัว เอ็ม ศูนย์เก้า ให้ดูนะครับอันนี้ผมลองยืนเทียบกับตัว Optimus นะครับ ที ที ศูนย์หนึ่ง นะครับน่าจะเป็น Opt ที่ตัวสูงที่สุดแล้วนะครับที่ผมมีตอนนี้นะฮะอันนี้เทียบกับตัว Optimus Black Apple นะครับ อันนี้ยืนเทียบกับตัว Toy World ที ดับเบิลยู เอฟ ศูนย์ เก้า นะครับ อันนี้ยืนเทียบกับตัว Optimus นะครับ ที ศูนย์ ดี แอล เอ็กซ์ Scale นะครับ อันนี้ผมลองเทียบกับตัวงาน Scale หนึ่งต่อหก ให้ดูสักตัวหนึ่งนะฮะ ช่วงสุดท้ายนะครับผมสรุปตามความเห็นส่วนตัวของผมนะครับสำหรับร่างหุ่นนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมไม่ได้แปลงร่างให้ดูนะครับ เพราะว่าดูจากข้อต่อเนี่ยถ้าเกิดแปลงร่างเนี่ยนะครับข้อต่อโอกาสที่มันจะไม่แน่นนะครับกับข้อต่อชิ้นส่วนต่างๆตอนนี้นะครับมันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับถ้าเกิดแปลงร่างเพราะว่าตอนนี้มันก็ไม่ได้แน่นอะไรมากนะครับ ตัวงานนะครับสีพลาสติกเนี่ยทำออกมาให้ feel ต่างจากตัว UTR 03 ประมาณนึงเลยนะครับตัว ศูนย์สาม เนี่ยตัวงานพลาสติกมันติดเขียวอมเขียวหน่อยๆเวลาถ่ายรูปออกมาเนี่ยมันจะเป็นแบบชิ้นงานเงาเงาเขียวๆนะครับไม่ค่อยสวยนะครับผมว่าสีของพลาสติกตัวนี้นะครับ BS 02 เนี่ยสีดีนะครับก็เป็นสีออกแบบเงินเงินเงาเงาให้ feel เหมือนเหล็กๆหน่อยนะครับสีสมจริงดุดันดีนะฮะยิ่งเวลาเปิดไฟที่ตาเนี่ยสีแบบนี้นะครับมันรับกับแสงไฟที่ตามากนะครับมันสวยดีนะฮะผมว่ารอบนี้ บี เอ็ม บี ทำการบ้านมาดีนะเพราะว่าน่าจะโดนด่าเยอะนะครับในงานที่ผ่านมานะครับอย่าง Shockwave นะครับที่ขาหักกันทั้งล็อตเลยนะครับแล้วค่อยออกตัวแก้ไขมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตัวงานมีการอัพ detail อัพสีเพิ่มนะครับรายละเอียดตรงนี้นะครับผมว่ามันทำออกมาได้ดีนะไม่ได้อัพมาแล้วมันดูน่าเกลียดนะครับสีมันอาจจะมีความต่างจากตัว UTR 03 อยู่ประมาณนึงในช่วงแขนแต่ว่าผมไปเห็นงาน Prime One เนี่ยนะครับมันก็จะมีสีที่แบบตรงแขนเป็นสีแดงบ้างนะครับอันนี้ผมไม่รู้นะว่าทำไมสีมันถึงต่างกันนะครับมันมีทั้งแบบสีแดงกับสีทองในในส่วนแขนนะที่ผมว่าเนี่ยนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันมีความต่างกันขนาด Prime One นะนะครับแล้วก็ในส่วนของการอัพการขยับของนิ้วมานะครับนิ้วเนี่ยทำมาได้ดีนะนะครับขยับได้ทุกข้อเลยแล้วก็เป็นนิ้วที่สามารถจับชิ้นงานได้นะครับถือดาบถืออะไรไม่ร่วงนะครับถือว่าโอเคผ่านนะครับในส่วนของการประกอบเนี่ยการเก็บงานผมว่ามันยังคงเป็นมาตรฐาน คิว ซี อาร์ เอ็ม เอ อยู่นะครับมีชิ้นส่วนประกบไม่แน่นนะครับมีเป็นแบบชิ้นส่วนเนื้องอกเนื้องอกพลาสติกนะครับเป็นส่วนที่งอกมาเราสามารถเอาตะไบแก้วมาขัดเก็บเองได้นะครับในส่วนนี้นะครับต้องทำใจนะครับเล่นของเล่นจีนราคาถูกคุณภาพ คิว ซี ก็จะประมาณนี้แหละนะครับชิ้นส่วนข้อต่อในตัวนี้ผมว่ามันของผมเนี่ยมันมีไม่แน่นบ้างนะนะครับแบบเอานิ้วดันๆแล้วหมุนได้รอบเลยอะไรเงี้ยมีประมาณนี้ด้วยนะครับผมถึงไม่ได้แปลงร่างไงเพราะว่ามันเสี่ยงที่แบบจะทำให้ชิ้นงานมันหลวมมากกว่าเดิมนะครับแต่ว่าในส่วนนี้ผมรับได้นะที่มันไม่แน่นเนี่ยนะครับเพราะว่าปกติก็ยืนท่าเดียวอยู่แล้วนะครับจุดเดียวของตัวงานเนี่ยที่ผมไม่ชอบเลยคือกระโปรงหน้านะครับซึ่งมันเป็นชิ้นยางและผมว่ามันเป็นยางที่อ่อนตัวง่ายไปหน่อยนึงนะครับอากาศบ้านเราเนี่ยมันร้อนเวลาเจอชิ้นงานแบบนี้นะครับระยะยาวผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรกับชิ้นนี้บ้างนะอันนี้คือการคาดเดาล่วงหน้านะครับ ตัวนี้นะครับผมได้มาจากร้าน ที เค Toy นะครับออนไลน์นะครับเขาขายรวมส่งนะครับอยู่ประมาณ สองพันเก้าสิบ บาทมั้งนะครับแต่ว่าผมเนี่ยอยู่ใกล้ ที เค Toy ผมไปรับเองที่บ้านเขาราคาก็ถูกไปอีกตัดค่าส่งไปแค่นั้นแหละนะครับผมว่ามันคุ้มแล้วล่ะกับราคานี้นะครับไม่ได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยซื้อมาทำไมวะเดี๋ยวรีวิวเสร็จขายต่อแม่งเลยอะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับก็รู้สึกว่ามันมันเป็นงานที่คุ้มราคาดีนะครับกับสิ่งที่ได้มานะครับโอเคนะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ